ชีวิตคนเรานะ ถึงเวลาเลือกมันก็ต้องเลือก ถ้าเรามองแล้วมันไม่คุ้ม เราก็ต้องเปลี่ยนตั้งแต่เริ่มต้น ดีกว่าที่จะมาทุกข์ใจในวันข้างหน้าแล้วแก้ทีหลังนะ จงเชื่อมั่น ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อย่าคิดง่ายๆ ช่างมัน เดี๋ยวค่อยแก้เอา ช่างมัน เดี๋ยวก็ดีขึ้น ช่างมัน มันอะไรนะ เปลี่ยนแปลงเขาได้ ยากนะคะ เราต้องหันกลับมามองตัวเองว่า โอเค ฉันยอมรับความเป็นจริง ฉันจะสู้นะ ไม่ว่าผิดหรือถูกที่ฉันเลือกมา อันนี้คือหัวใจของทุกคน ไม่มีผิดมีถูกเนาะ ต้องมองเป้าหมายของตัวเองจริงๆ การหาผัวฝรั่ง มาเจอแล้วดูไม่เข้าท่า ถึงแม้ได้เงินมากมาย แต่มันก็ไม่คุ้มกับการที่เราจะยกชีวิตเพื่อแลกกับเงิน เราก็หยุดพี่น้อง สบายกายทุกข์ใจ โอ้ย นะ หาความสุขไม่มีนะ ได้เงินมาเป็นขี้ข้าเนาะ มีผัวดูแลเขา ดูแลลูก ดูแลเต้า ไม่มีสิทธิ์มีเสียง บางคนเขาอาจจะยอมรับได้มีความสุข แต่บางคนตัดใจตั้งแต่แรก ว้าย บ่เอานำเด้อแบบนี้ บ่แล้วก็ไปจ้า บ่ผิดสาวจ๋านะคะ เฮาเป็นคนเลือกชีวิตเฮาเด้อ รับบ่ได้ก็ทิ้งมาตั้งแต่แรกๆ เนาะ หาใหม่ ดีกว่าเข้ามาละสาย ถอยหลังก็บ่ได้ โอ้ย ขึ้นหลังช้างแล้วลงยากเด้ เนาะ แม่นบ่